บ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้นไม่ถึง ห้า ล้านบาท สไตล์ใหม่ ขนาดใหญ่ ออกแบบตอบโจทย์การอยู่อาศัยอย่างยั่งยืน ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับคนทุกวัย และดูแลง่ายในระยะยาวค่ะ วันนี้หญิงพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวบนทำเลพระราม สอง ที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง ห้า ล้านบาทค่ะ
บ้านเดี่ยวเปิดเฟสใหม่จากกานดา พร็อพเพอร์ตี้ค่ะ
ที่ทำราคาออกมาได้น่าสนใจมากๆค่ะ บ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ได้ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ Home Visit และหญิง มาลิลีพาทุกคนมาดูโครงการนี้ค่ะ ไอลีฟ ไพร์ม สอง พระราม สอง กม.สิบสี่ ค่ะ จุดเด่นของการพัฒนาโครงการบ้านกานดา Property ในทุกๆโครงการจะมี ห้า กานดาคอนเซปต์นั่นก็คือ Eco Smart Easy Maintenance Multi Generation Space Matter และ Flood Protection ซึ่งโดยรวมก็คือการสร้างที่อยู่อาศัยที่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างติดตามดูกันได้ในคลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หญิงจะพาทุกคนดูบ้านเดี่ยวแบบเดซี่หลังนี้ค่ะ ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ก่อนจะเข้าตัวบ้านด้านหน้าตรงนี้จะมีเฉลียงให้นะคะ ซึ่งจุดนี้เราสามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับใส่รองเท้า แล้วก็ถอดรองเท้าก่อนเข้าออกตัวบ้านนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาจะรู้สึกถึงความโปร่งสบายมากเป็นพิเศษค่ะ เพราะโครงการเลือกใช้ประตูหน้าต่างเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ เปิดรับแสงสว่างจากธรรมชาติเข้าสู่ภายในบ้านได้อย่างทั่วถึงค่ะ และกระจกที่โครงการเลือกใช้ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสง ป้องกันความร้อนสะท้อนแสง ยู วี นะคะ ไม่ให้เข้าสู่ตัวบ้าน ทำให้บ้านเย็นแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยค่ะ นี่เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ Eco Smart ค่ะ เลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ นอกจากนี้นะคะ โครงการยังเลือกใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหลังค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดการใช้ไฟฟ้าได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันต่อนะคะ พอเราเปิดประตูบ้านเข้ามาโซนแรกจะเป็นมุมนั่งเล่นรับแขกตรงนี้นะคะ พื้นที่กว้างสามารถวางโซฟาไซส์ใหญ่ได้สบายเลยค่ะ วางโต๊ะกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีตรงกันข้ามค่ะ ซึ่งระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยเราสามารถใส่ทีวีขนาด หกสิบถึงเจ็ดสิบ นิ้วได้สบายๆค่ะ เพราะว่ามีสเปซค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าบ้านมาตรฐานนะคะ บริเวณห้องนั่งเล่นตรงนี้จะมีพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ กว้างประมาณสัก สี่ ถึงห้า เมตร เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งโซนการใช้งานได้แบบบ้านตัวอย่าง โดยทำ partition บริเวณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ค่ะทำเป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมทำงาน มุมเล่นฟิตเนส หรือว่าจะเป็นมุมของสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอื่นๆได้เลยค่ะ ต่อเนื่องจากมุมนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารด้านหลังบ้านที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาด สี่ถึงหก ที่นั่งได้อย่างสบายๆค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เดินสวนกันไปสวนกันมาได้อย่างสะดวกนะคะ ฝั่งทางด้านนี้มีหน้าต่างที่เพิ่มช่องแสงธรรมชาติให้เข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ ได้ความโปร่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์บานกว้างนะคะ ที่เชื่อมไปเฉลียงด้านหลังค่ะ บริเวณเฉลียงด้านหลังตรงนี้ค่ะ โครงการก็จะปูพื้นกระเบื้องที่เป็นมาตรฐานไว้ให้ค่ะ โครงสร้างของเขาจะวางไว้บนคาน ในอนาคตเราอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น glass house หรือว่าทำเป็นมุมกิจกรรม outdoor ก็ได้ค่ะ การออกแบบ layout ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เขาจะแบ่งบ้านออกเป็น สอง โซนค่ะ โซน living ก็คือมุมนั่งเล่นกับมุมรับประทานอาหารค่ะ ส่วนอีกโซนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว แล้วก็ห้องนอนที่ สี่ ค่ะ กั้นโซนด้วยบันไดบริเวณนี้ เรามาดูฟังก์ชันห้องน้ำชั้นหนึ่งกันค่ะ ออกแบบแยกโซนการใช้งานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อาบน้ำได้ค่ะ แยกส่วนระหว่างส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้ง สุขภัณฑ์โครงการให้มาครบเซตพร้อมใช้งาน พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนที่ สี่ ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ออกแบบตามคอนเซปต์ Multi Generation รองรับการอยู่อาศัยของคนทุกๆช่วงวัย อยู่อาศัยได้ภายในบ้านหลังนี้ได้อย่างลงตัวค่ะ ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะคะ ด้านในสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ วางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน วางตู้เสื้อผ้าได้ครบเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าต่างบานใหญ่ สอง จุดด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านนะคะ เพิ่มความโปร่งให้กับตัวห้องได้อีกค่ะหรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น home theater ค่ะ หรือว่าห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายก็น่าสนใจค่ะ ด้านหลังบ้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนนะคะ ด้านในก็สามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานได้ลงตัวค่ะ ทำเป็นพื้นที่ครัวฝรั่งนะคะสำหรับเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มก่อนยกไปเสิร์ฟด้านในบ้าน รวมถึงมีช่องแสงกระจกนะคะ เพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในบ้านค่ะ ด้านหลังบ้านค่ะ จะเป็นโซนซักล้างที่โครงการปูพื้นกระเบื้องให้เป็นมาตรฐาน ส่วนตัวโครงสร้างเนี่ยเขาจะวางไว้บนคานค่ะ เราสามารถต่อเติมเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานเป็นครัวไทยแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทางเดินบันไดนะคะก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ซึ่งโครงสร้างบันไดเนี่ยจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ อายุการใช้งานยาวนานนะคะ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยหนึบเท้ามากๆ ไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อค่ะ ชั้น สอง ค่ะพอเราเดินบันไดขึ้นมาก็จะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ซึ่งตรงนี้เขาออกแบบโดยให้ความสำคัญกับ Space หรือว่าพื้นที่การใช้งานที่ใช้ได้จริงทุกๆพื้นที่เลยค่ะ เราสามารถทำเป็น Family Area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัวนะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมออกกำลังกายโยคะตอนเช้าๆก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะและด้านหน้าบ้านค่ะก็จะเชื่อมต่อกับระเบียงนะคะ สามารถเทควิวด้านนอกได้เลยค่ะส่วนด้านบนค่ะโครงการจะเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตั้งเราเตอร์ Wi-Fi ไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะคะ ที่ช่วยทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกภายในบ้านของเราไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไป นี่จะเป็นหนึ่งในหลักคอนเซปต์การออกแบบ Eco Smart ของที่นี่ค่ะสำหรับชั้นนี้จะมีฟังก์ชันทั้งหมดคือ สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนดู Master Bedroom ห้องนอนใหญ่สุดของบ้านหลังนี้ค่ะ ห้องนี้จะได้พื้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลยค่ะ ด้านในเราสามารถวางเตียงใหญ่กว่า King Size ได้ วางโต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้ รวมถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ก็วางได้ลงตัวค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านกานดาทุกหลังนะคะ เขาจะมีฟังก์ชัน Double Protect บริเวณหน้าต่างทุกบานค่ะ โดยการก่อขอบปูนขึ้นมานะคะ ป้องกันน้ำรั่วซึมค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะ ขอบยางขอบซิลิโคนต่างๆเนี่ยมีโอกาสเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะคะ เวลาฝนตกน้ำรั่วน้ำซึม ก็มีโอกาสซึมเข้ามาภายในบ้าน ซึ่งการก่อขอบปูนแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการป้องกันการรั่วซึมได้ดีเลยค่ะ ตามหลักคอนเซปต์ของ Easy Maintenance เลยนะคะโซนด้านหลังบ้านนะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะ ฟังก์ชันออกแบบได้ดีเลยนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบ พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ อีกโซนหนึ่งของตัวบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ไซส์ห้องเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะคะ จะแบ่งเป็นห้องนอนด้านหน้าบ้าน แล้วก็ด้านหลังบ้าน เดี๋ยวเราดูห้องนอนที่สองกันก่อนค่ะ การออกแบบบ้านของที่นี่นะคะ ก็ตามหลักคอนเซปต์ Space Matter ค่ะ ให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทุกรูปแบบค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยเราสามารถวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้ครบค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานเป็นห้องอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องเล่นเกมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอื่นๆค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายที่ชั้นสองค่ะ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางสำหรับห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สาม ใช้งานร่วมกันค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ก็ให้มาครบเซตพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศเช่นกันค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการก็มีให้ครบนะคะ เริ่มตั้งแต่ระบบรักษาความปลอดภัยบริเวณทางเข้าออกของโครงการเนี่ยจะมีรปภ.แล้วก็กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านผ่านระบบ แอล พี อาร์ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่สวนสีเขียวภายในโครงการค่ะ มีคลับเฮาส์ที่ด้านในจะมีสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic แล้วก็มีฟิตเนสพร้อมเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ค่าส่วนกลางของที่นี่อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ไอลีฟ ไพร์ม สอง พระราม สอง กม สิบสี่ location ของโครงการอยู่ในซอยแสมดำค่ะ เข้าออกได้ สอง ทางนะคะ จากซอยแสมดำแล้วก็ซอยวัดพันท้ายนรสิงห์บนทำเลถนนพระราม สอง ช่วงกม สิบสี่ ฝั่งขาออกค่ะ เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย ใช้ถนนหลักพระราม สอง เชื่อมทางด่วนกาญจนาภิเษกหรือจะไปใช้ทางด่วนเฉลิมมหานครก็ง่ายค่ะและในอนาคตก็จะมีทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว โปรเจกต์นี้จะเชื่อมกับโครงข่ายทางพิเศษ ทางหลวงพิเศษ และก็ทางหลวงแผ่นดิน จะเห็นได้ว่าเป็นทำเลที่มีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายค่ะ สะดวกทั้งเดินทางเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองไปจังหวัดใกล้เคียงและภาคใต้สะดวกมากขึ้นค่ะ อีกทั้งโซนนี้นะคะก็ยังมีการเจริญเติบโตของเมืองที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ community mall โรงเรียน โรงพยาบาล และแหล่งงานต่างๆ ก็เดินทางเข้าถึงได้ไม่ยากค่ะ ไอลีฟ ไพร์ม สอง พระราม สอง กม สิบสี่ นะคะ ที่นี่จะมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดให้เลือกค่ะ สำหรับบ้านเดี่ยวที่หญิงพามารีวิววันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนบ้านแฝดนะคะ ราคาเริ่มต้น สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ แถมฟรีโซลาร์เซลล์ให้กับบ้านทุกหลังค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวในงบประมาณเริ่มต้นไม่ถึง ห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนบ้านแฝดก็ราคาไม่แรงนะคะ ใครที่สนใจบ้านทำเลโซนพระราม สอง เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายนะคะ ลองแวะมาดูโครงการได้ค่ะ กับบ้านของกานดา Property นะคะ ห้า คอนเซปต์กานดาค่ะ เป็นบ้านเพื่อการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนค่ะ คิดมาให้ครบในทุกมิติจริงๆค่ะ ยังไงแวะมาดูโครงการได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Home Buyers ด้วยนะคะ ถ้าสนใจโครงการนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ